แม่ส่งไรอันกลับบ้าน
bye bye โดรนครับหันขึ้นไปข้างบนครับโดรนของเราครับผมเฮ
ครับ
้
อย่ายิงหนังติ๊กใส่นะครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณไรอันอีกสักนิดหนึ่ง
ครับ
ได้
นะฮะ
ครับครับ
เลยค่ะ
ก่อนที่จะให้คุณไรอันไปพักเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ อย่าเพิ่งกลับนะคะ คุณไรอันบอกว่าใครกลับขอให้เน็ตหมด ถ้าไม่เชื่อคำพูดคุณไรอันเนี่ย
แป๊บนึงนะแม่นะแป๊บนึงนะแม่
ก็ถูกแล้วไงทำถูกแล้วนี่คะเออมาตั้งแต่
โอเคครับ
มาตั้งแต่กี่โมงนะ
โอเค
เอามาตั้งแต่เช้านะวันนี้กลับตอนห้างปิด
ตั้งแต่เช้าเลย อ่ะสัมภาษณ์คุณไรอันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ครับ หลังจากจบรายการเนี่ยนะฮะเป็นยังไงบ้างครับ อัปเดตกันสักนิดหนึ่ง
หลังจากเป็นเป็นแชมป์เสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ก็ ก็ทำเพลงนู่นนี่นั่นครับตอนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกให้รอให้กำลังใจเป็นแชมป์ให้กำลังใจแชมป์กับผู้ท้าชิงด้วยปัจจุบันก็ยังอยู่ในรายการนะครับ
อ๋อครับ ครับ
อยู่ยังอยู่
แล้วก็มีผลงานเพลงอะไรออกมาแล้วบ้างเผื่อแฟนๆใหม่ๆที่รับชมผ่านทางบ้านจะติดตามผลงานของเรา
ครับตอนนี้ก็รอผลงานของเอ่อเพลงของบอยแบนด์นะฮะอาร์
ครับ
เอส เอฟ และ Sunform นะครับตอนนี้กำลังรอรอปล่อยอยู่
ครับ
นะฮะแล้วก็ในเรื่องของละครก็ตุลาคมนี้นะฮะทางช่อง Workpoint แน่นอนครับ
นี่นะฮะติดตามผลงานได้นะครับและช่องทางการติดต่อมีช่องทางไหนบ้างแบบใน YouTube ใน Facebook ไอ จี
ครับผม Facebook ก็กาบดิตจำปาสินนะครับภาษาไทยแล้วก็เพจไรอันกาบดิตครับ ไอ จี เป็น อาร์ วาย เอ เอ็น เจ็ดตัวนะฮะ underscore เค เจ ครับผม
ค่ะ
YouTube ก็ ชื่อตลกอ่ะไม่พูดว่ะ
เป็นชื่อที่ตั้งมาตั้งแต่สมัยมัธยมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับค่อยๆแชร์กันแล้วกัน
แล้วใครจะคิดนะคะว่าโตมาจะดังขนาดนี้ระเบิดระเบ้อเลยเนาะ
ใช่ไหม อืม
นี่ก็ไม่จุกรู
อืม
<laughs> ให้พูดขอบคุณแฟนคลับสำหรับวันนี้เลยค่ะคุณ
ครับผม
ครับ
ไรอัน
ขอบคุณทุกท่านนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะฮะให้กำลังใจกันนะครับเอ่อขอบคุณทุกๆชั้นเลยนะครับที่มารอชมในวันนี้นะฮะรักทุกคนมากๆเลยนะจ๊ะ
ครับ
ก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้และอันหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
เออครับขอบคุณครับให้
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับขอบ
คุณแบงค์ไป
ะ
คุณครับขอบคุณครับ
พักก่อนครับ
อ่าอ่าอ่า
ไม่พลาดเลยรายการนี้แม่
จับมือได้แต่ห้ามรูดแหวนนะ เอฟ ซี ใหม่นะ เอฟ ซี ใหม่ระวังระวังล้มนะแม่ระวังล้มนะจ๊ะ
ระวังนะคะระวังด้านหน้านะ
ระวังล้มนะครับ
อ่า
จับมือได้เลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณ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 นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ระวังกันนะคะ อ้าว
จับมือได้แต่อย่าลูดแบงค์ออกไปนะฮะ
โอเคครับโอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
แบงค์เยอะจริงๆจะนับไหวหรือ
แบงค์เยอะจริง
ขอบคุณครับ
เปล่า
ๆอืม
ขอบคุณครับ
นะฮะ ครับ คือแฟนคลับเยอะหลั่งไหลมาเยอะจริงๆนะครับ
ใช
แล้วก็ห้างแตกกันเลยทีเดียวนะครับน้องแพร
่ คือไม่ผิดหวังเลยค่ะแฟนคลับเองก็ไม่ผิดหวังเพราะอะไรรู้ไหมคะ
อืม ครับ
ได้ชมคุณไรอันไปหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลย
โอ้โห นะฮะ
อ่าได้อยู่กับคุณไรอันไปหนึ่งชั่วโมงพี่กุลค่ะ
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็ภายในงานของเราเนี่ยนะฮะ ยังสามารถช็อปต่อกันได้เรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงสำหรับผู้ประกอบการนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าทุกท่านจะเก็บร้านเนี่ย ผมขออนุญาตนะครับ ทางทางห้างแจ้งมาว่าสามารถเก็บได้ตอน ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ สองทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเก็บก่อนก็ไม่ได้ เพราะว่าขนออกไม่ได้อยู่ดีนะครับ
ค่ะค่ะ
ต้องเก็บตอนช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
อืม
ออกทางโซน จี บี นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวทาง Organize เนี่ยจะให้บัตรในการขนย้ายของเนี่ยออกไปนั่นเองนะครับ
อ่ะพี่กุลคะสำหรับตอนนี้นะแฟนคลับคุณไรอันเนี่ยเยอะมากๆเลย
ครับ
บางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยมาเที่ยวงานของเราเลยค่ะ
อืม
เรามาแนะนำกันหน่อยไหมคะ
มาแนะนำกันก่อนครับกับงานของเรานะครับที่มีชื่อว่า
ค่ะ
Eastern Week สองพันยี่สิบสี่ ของดีตะวันออก สอง นั่นเองนะครับ ซึ่งภายในงานของเราเนี่ยนะฮะก็มีสินค้าดีสินค้าเด่นทั้งหมด ห้า จังหวัดด้วยกันนะครับ ได้แก่จังหวัดปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว ตราด และจันทบุรีครับ
งานของเรานะคะก็จัดขึ้นวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ
อืม
เพราะงานของเราเนี่ยจัดมา ห้า วันเต็มแล้วค่ะพี่กูลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งงานของเราเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วการจับรางวัลผู้โชคดีที่จะได้รับทองคำเนี่ยก็จะมาจับช่วงสองทุ่มแต่วันนี้เราจับไปก่อนแล้วในช่วงห้าโมงเย็นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมช็อปลุ้นโชคค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะภายในงานของเราเนี่ยยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
ครับ ครับ
เชื่อว่าพี่ๆแม่ๆส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้รู้จักกันไปบ้างแล้วในช่วงกิจกรรมงานอีทองที่ผ่านมาค่ะ
ครับผมย้ำนะครับว่าสามารถเก็บบูธเก็บของได้ตอนช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีบางบูธนะฮะที่ออกไปแล้วเนี่ยก็ห้างเนี่ยครับเขาก็อาจจะมี ว่าติติงมาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะเขาไม่อนุญาตให้ออกไปก่อนสองทุ่มครึ่งเพราะว่ามันเป็นระบบของห้างเขานะครับ เรื่องของการขนย้ายของต่างๆด้วยนะฮะต้องขอรบกวนทางด้านของผู้ประกอบการขอความร่วมมือตรงส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับ
โอ้โหแฟนคลับหนาแน่นจริงๆ
ใช่ ใครจะคิดนะฮะว่าเดี๋ยวเผื่อท่านขายต่อไปเนี่ยนะฮะขายหมดไม่ต้องขนกลับเลย
หมดแน่ๆแหละแฟนคลับคุณไรอันเยอะขนาดนี้พี่กูลและน่ารักมากๆเลยค่ะช่วยกันอุดหนุนผู้ประกอบการของเราเนี่ยหลายๆร้านเลยนะคะ
นะฮะ ครับ ใช่ไหม อืม ใช่
วันนี้ได้อุดหนุนป้าปิ๊กแล้วเนาะ
มาน้องแพร ตามมาตามพี่มาเลย
ใช่
นี่โอ้โหคุณแม่เหลือแค่นี้แล้วเหรอ เหลือแค่นี้ จะหมดแล้วใช่ไหม โอ้โหนะฮะ
อะไรขายดีที่สุดคะคุณแม่
อะไรขายดีที่สุดทุกอย่างขายดีหมดเลย
ค่ะ
อืมนะฮะ ปลาอินทรีก็ขายดี
เหลืออย่างละนิดละหน่อยแล้ว
ใช่ นี่นี่นะฮะ
อ่าใช่นิดนิดหน่อยหน่อย
อืม
กะปิเอย
เออเรามาดูนะฮะว่าแต่ละร้านเขาอะไรกันบ้างคุณพี่วันนี้ขายดีไหม
ค่ะ ดีสิสับปะรดมีสีทองนะ
เออดีสินะฮะ สับปะรดนะ
อ่า จริงๆอ่ะที่ดีไม่ใช่อะไรหรอกตอนนี้คิวของแม่ค้าเด็ดมากเลยเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าอ่ะจนถึงช่วงเย็นไม่แผ่วเลยค่ะ
เออ ครับ
โอ้โหดูแบบนี้น่าจะให้คุณแม่อันมาตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ไหม อ่าร้านนี้ล่ะร้านนี้ล่ะนะฮะป้าแต๋วอาหารโบราณบ้านน้ำเชี่ยวเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ค่ะ มีหอยจ้อปูทอดมันข้าวตัง
เหลือแค่นี้แล้วจะหมดแล้วนะครับเป็นห้อยจ้อนะครับลูกละสิบบาทเส้น
ค่ะ
โอ้ยยายาเกี่ยวของของมันอยาก
ละหกสิบบาทนั่นเองนะฮะ
อยากกิน
ได้เดินมานี่แหละ
อ่าโอ้โหกอไก่ตังเมกรอบ
สุกมากเลย
นะกอไก่ตังเมกรอบกรอบนี่คือเขาก็แพ็คไม่ทันเลยนะฮะจะหมดแล้วเหมือนกันนะครับอาหารทะเลแปรรูป
เดี๋ยวนะ
แม่แม่ตั้งแถวคอยลูกชาย
ต่างๆนะฮะ
ไม่หยุดเลย
เอ อปลากรอบ
คอยตรงนี้แหละ
แม่ปลากรอบหมดแล้วใช่ไหม
แล้วแหละเดี๋ยวแล้วอันจะเดินออกมานี่
อยู่ยังมียังมีนะฮะ
เออลงบันไดไปรอรถไป
ขายดีมาก
ไปลงไปรอที่รถไป
ลูกค้ามาต่อ
เดี๋ยวไปรอเลย
ๆดีนะครับ
อายายไปรอที่รถเลย
เหลืออ่า แต่เนี้ยตอนนี้ต้องหาครับผมเบียร์หมดแล้วเหลือแค่นี้แล้ว
ตอนนี้เลยอันแม่ไปรอจะมาแล้วค่ะ
หวานเหรอ
อืม
อร่อยนะ
แม่แอลลงบันไดเลื่อนไปแล้วอันจะไปที่รถ
ให้แต่เด็กเหรอ
ครับ
แม่อ้อยแม่อ้อยไปที่รถได้นะลงบันไดเลื่อนไปแล้วอันอยู่นั่น
จะให้ผมกินจริงเหรอ จริงเหรอ
หนูเก็บไว้กินข้าวอันนี้
เอ้ยผมเอานี่ผมเอา
หนูยังไม่ได้ร้อง
ผมเอานะ พูดก่อน
พี่ภูมิค่ะขอเพลงค่ะ
สิบนิ้ว แล้ว
แล้วอันกำลังเดินมาค่ะ
ยังมีอีก
แล้วอันกำลังเดินมา ลงบันไดเลื่อนไปเดี๋ยวแล้วอันไปที่บันไดเลื่อน
หัวใจ เออหลงเลยนะฮะ
หลงหรือยังแม่ หลงแล้วแหละสำหรับคุณขอขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆเลยครับ
มากันต่อค่ะกับวิสาหกิจชุมชนท่าช้างกัน
อ่า ไหน
แม่วันนี้น้ำมะปี๊บเป็นยังไง
ขอบคุณมากเลยครับคุณแม่ครับ
คนเยอะไหม
บ้าง
ครับ
น้ำมะปี๊บหมดแล้วเหรอ
ถ้าเดินมานี่เดี๋ยวลงบันไดเลื่อนไปอันจะไปรถรถอยู่ข้างล่างแม่จะไปรอที่รถก็ได้
แล้วที่เหลือด้านหน้าเป็นอะไร เดี๋ยวคุณแม่รอแป๊บ
ครับผม
สำหรับใครที่มีโอกาสได้ชิมน้ำมะปี๊บไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะไม่อยากให้พลาดเลยค่ะเพราะว่าน้ำมะปี๊บเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวแล้วอันลงบันไดเลื่อนไปรอที่รถไหม
ดื่มแล้วก็คิดถึง
เดี๋ยวก็ลงบันไดเลื่อนมา
ที่ บอกบอกเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าเสียงเสียงเพราะเนี่ยคุณแม่ชมแล้วก็เขาฝากมากินที่นี่ด้วย
ฮะ
ได้เลย
มีผลงานเพลงของตัวเองเหมือนกัน
เนี่ย ลงบันไดเลื่อนเนี่ยแล้วอันมานี่
ชื่อผลงานเพลงว่า ตัวก็ได้คนละเพลงกับคุณแม่สิริพรนะฮะแล้วก็แสงสว่างธรรมพุทโธนะครับไปฟังกันได้ใน YouTube แสงสว่างธรรมพุทโธอ่าปักต่อ
ทำไมไม่เอาให้ไม่เอาไปให้หนูเล็กด้วย
ครับ มันเหมือนกันไหมครับพี่
ไรอันเดินลงมาแล้วค่ะ มาแล้วครับ เดินทางปลอดภัยครับครับ
ไปถ่ายที่รถเลยก็ได้นะครับ ไปถ่ายที่รถก่อนเลยนะครับไปถ่ายที่รถไปรอที่รถเลยก็ได้นะครับ
อ่ะโอเคโอเคโอเค โอเคครับ โอเคครับ ระวัง step ระวัง step จ้ะ เดี๋ยวไปถ่ายไรอันใกล้ๆ วันนี้แม่แม่เดินตาม ค่ะ ไม่มีเก้าอี้เราไม่เดือดร้อน วันนี้น้องกลับรถ
ไม่ไม่ไม่
กลับรถเหรอ ฮะ
แม่แม่จ๋าจะถ่ายจะถ่ายรูปไปต่อที่ทางโน้นเลยค่ะไปต่อที่รถแล้วเลย
หมดหมดหมด
มามาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย กล้องนะคะหนึ่งสองหนึ่งสอง ไปค่ะ
ขอบคุณครับแม่
ยังไม่ได้ส่ง
รถติดรถติด เฮ้ยไปไหนกันหมดอะเพื่อนพี่หวัดดีค่ะพี่ หวัดดีตอนกลับแล้วตอนมาก็หวัดดี
ค่ะ
พี่หนูเรียกอะไรพี่ไอ้คนอาจารย์ถือ
เอาน้องมา
เอาใครมา
อ๋อ เป็นคนประสานให้
เอาเหรออู้ดีจังเลย ไปที่ไหน
อ๋อ ไปหลายห้าง ไปไหนต่อฮะ
โอ้
ยัง เดี๋ยวให้จบ
ไปไหนไปเวทีแน่
มีเก้าอี้กลัวอะไรนั่งรอไป เดี๋ยวโทรหาบังก่อนค่ะ ตีตั๋วนั่งแล้วค่ะ
เกตนั่งแล้ว
แม่ยืนทำอะไรกันคะเนี่ย ฮะ แม่มาจากตราดเดินทางขึ้นเครื่องบิน
มาจากตราด วันนี้ขึ้นเครื่องบินมาทั้งไปทั้งกลับ แล้วก็นั่งแท็กซี่ นั่งแท็กซี่ไกลมากนะครูเกต
ไปมาก แล้ววันนี้กลับตราดไม่ทัน
ค่าแท็กซี่แปดร้อยกว่าบาทเจอค่าทางด่วนอีกร้อยแปดสิบ
โอ้โหย เครื่องบินเครื่องบินไปกลับเครื่องเครื่องบินไปกลับห้าพัน
วันนี้ค่าแท็กซี่เฉพาะพักที่พันหนึ่ง เครื่องบินเครื่องบินกลับอีกห้าพันวันนี้หมดเกือบหมื่น
โอ้โห
สู้สู้สู้เพื่อลูกเพื่อลูก
เพื่อลูกชาย เพื่อลูกชาย
สู้สู้เพื่อกำลังใจเพื่อกำลังใจ
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
คือ
ชุด ชุดแบบ
วันนี้แบบมาแบบคุณนายเลย
มาแบบคุณนายเลยค่ะ
เก
เพราะไปเปิดงานมา
มาเปิดงานมา
ไปเปิดงานคอนเกรสนะคะ แล้ววันนี้ก็มาที่นี่ด้วยสายการบินบางกอกแอร์เวย์
เออ บางกอกแอร์เวย์
มาจากตราด
เออ
เจอแท็กซี่แปดร้อย
โอ้แท็กซี่ค่าทางด่วนอีก
ค่าทางด่วนอีกค่าเครื่องไปกลับอีก
เกือบพัน
ไม่รวมมาลัยนะคะ
ไม่รวมอะไรนะคะ
ความรักล้วนๆมาแล้วค่ะ
ความรักล้วนๆกำลังใจ
ลูกชายมาแล้วค่ะ
ใจ
แม่ขึ้นเครื่องมาหาลูกชายนะคะ
เดี๋ยวบอกจะเบิกค่าเครื่องอันแล้วเนี่ย
มาแล้วครับ เวิร์กพอยต์ก็ออกด้านโน้นนะคะ และอันออกด้านนี้ ตอนนี้แม่แม่ขอถ่ายภาพ
โก โก bye bye ลูก ดูแลร่างกายด้วย
แม่แม่ถ่ายภาพคู่กับลูกชาย เดี๋ยวบางบอกว่าไปรอหน้าห้างใครขึ้นรถน่ะ เดี๋ยวบางไปรับ
อ้าวจะเอาขนมให้เด็กๆไปส่งให้แม่
คุยไป
พอแล้วงานนี้พอแล้ว เรียน อ๋อแม่แม่เยอะแม่แม่เยอะ แม่แม่เยอะยังเนาะ
อ๋อกำลังต่อคิวอยู่ถ่ายภาพยังไม่หมดค่ะ
ไม่หมด
ไม่หมดรถติดไม่เอ่ย ยังมีคนถ่ายภาพเรื่อยๆค่ะ
ระวังรถกันด้วยนะคะ เราจะเอาโทรศัพท์ไว้ทำไม เดี๋ยวเบิกค่าเครื่องบินอั้น
อ่าอ่านแม่มาขอเบิกค่าเครื่องบินค่ะแม่มาเฉพาะงานกิจเลย แม่แม่ไม่ได้หนีประชุมนะคะ
แม่ไม่หนีประชุม
แม่จบภารกิจแล้ว
จบภารกิจแล้ว แล้วก็ไม่ได้กินข้าวนะภูเก็ตรีบแบบไม่ได้กินเลยเนี่ยมากินที่เนี่ยหิวแบบ
ข้าวไม่กินกลัวไม่ทัน ทำงานยังไม่รีบเท่านี้เลย <laughs> มาดูไรอันรีบจะมาข้าวไปกิน
ไม่กล้าเพราะกลัวรถติดนะเพราะมันไกลมากอะเนาะ
ใช่ใช่ติดเยอะติดเยอะ
ไปจับจับระยะทางเท่ากับตราดจันทร์เลยอะภูเก็ต
ระยะทางเท่ากับตราดจันเลย
เนี่ย ใช่สุวรรณภูมิมาบางแคในหกสิบสามกิโลอ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบถึงงั้นอ่ะ
อ๋อโอ้
หกสิบสามโลไปกลับร้อยเจ็ด
เจ็ดสิบโแบบเอาเรื่อง
ตอนนี้แม่แม่ต่อคิวนะคะถ่ายภาพ ยังเก็บภาพกันเรื่อยๆนะคะ
อืม
น้องวิก็มาจากโรงพยาบาลทั้งชุดพยาบาลเลยค่ะ
อ้าววิ วิ่งมาเหรอ
ดีนะไม่เชื่อชมพูทับไม่งั้นขาวทั้งชุด นี่มันมาบรรเทาทุกข์ผู้ป่วย
เอาเอาแม่แม่ไงแม่แม่เป็นลมวิ่งตามน้อง วิ่งสามรอบเลยอ่ะ
วันนี้
อันนี้ใครถือมานะ
โอเค
ภูเก็ตถือมาเมื่อกี้
โอเคเดี๋ยวจะถือต่อ
เดี๋ยวถือกลับให้แกด้วย
เออเดี๋ยวจะถือให้
ตอนถือมาไหวอ่ะแต่ตอนกลับน่าจะไม่ไหว
ว่าเดินทางปลอดภัยนะลูกเออโอเค
ครับอันนี้ชีวาชีวาใช่ไหม
เออที่ว่า
ชอบโพสอ่ะ ทักทายหน่อย
ว้าวให้เบิกอะไร
ขอมือเธอหน่อย <laughs> วันนี้ขอสักแคนหน่อย
ถ้าไม่มาก็ไม่มีแรงทำงาน
อะไรพอบอกว่ามาหาเรี่ยวแรงที่นี่ค่ะ ขอมือเธอหน่อยพอบอกว่าเดินทางมาไรอันโดยเฉพาะเลยค่ะขึ้นเครื่องไปกลับหมดไปเป็นหมื่นแล้ววันนี้
อ้าวลืมเก้าอี้
พอยังอยู่ไหม
เก้าอี้
เก้าอี้ใครวางกับดักไว้ แม่แม่ก็จะโบกโบก bye bye ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยประทับ ขอมือเธอ เห็นแม่แม่ขอมือ ขอมือเธอหน่อย จับมือกันหน่อย เอาคิมเบอร์รี่คิมเบอร์รี่
ถือของ
คิมเบอร์เลอร์คิมเบอร์เลอร์ไม่มีมือจับ
คิมเบลเทอร์ แอนทอทหารนะคิมเบลเทอร์
คิมเบอร์เลอร์เธอ
เรารู้ว่าไอ้อีมันต้องมารออยู่ปลายทาง เราก็ต้องมาตาม ก็ต้อง อาศัยรถเข้าไปวันนี้ ก็บอยบอก
มีรถตามค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเอาโทษนะคะ บาย เออ